สวัสดีครับในคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิวตัวโคมไฟหรือว่าไฟฉายตัวใหม่ของ BOSCH ที่เพิ่งออกมาได้ไม่นานนี้เองก็จะเป็นรุ่น GLI 18V-800 ก็จะมาเป็นไซส์ตัวเล็กกระทัดรัดเน้นพกพาได้ง่ายๆเลยกล่องเขาก็จะเห็นได้ว่าจะมีกล่องที่ขนาดที่เล็กแบบนี้เลยเดี๋ยวเรามาเปิดดูภายในกัน ตัวภายในกล่องเขาอุปกรณ์ที่ได้มาก็จะมีแค่ตัวเครื่องของเขาเลยนะครับแค่นี้อุปกรณ์ภายในกล่องเนาะก็จะมีในส่วนของคู่มือนะครับแล้วก็ตัวเครื่องแค่นี้เลย และนี่คือเจ้าตัวไฟฉายหรือว่าโคมไฟของ BOSCH เนาะ GLI 18V-800 ก็จะเห็นได้ว่าขนาดของเขาถ้าเทียบกับฝ่ามือของผมตอนนี้ก็จะมีขนาดที่เล็กและก็กระทัดรัดได้ดีมากเนาะอย่างแรกเลยคือในเรื่องของน้ำหนักตอนนี้มีน้ำหนักที่ 0.5 กิโลนะที่ไม่รวมแบตเตอรี่นะครับถ้ารวมแบตเตอรี่เข้าไปก็น่าจะเกือบเกือบกิโลหนึ่งได้ในส่วนของวัสดุนะครับก็จะเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับเท่าที่ดูแล้วนะไม่ได้มียางอะไรมาครอบอีกทีหนึ่ง แต่ว่าเป็นพลาสติกที่ดูแข็งแรงและแน่นหนาดีมากๆให้ดูในส่วนของงานประกอบทุกอย่างโอเคอยู่แล้วเนาะก็แบรนด์ BOSCH เดี๋ยวเราลองใส่แบตเตอรี่กันนะครับตัวนี้จะเป็นขนาด 18 โวลต์นะซึ่งก็สามารถใช้งานร่วมกับแบตเตอรี่ของ BOSCH ขนาด 18 โวลต์ได้ทุกแบบทุกก้อนเลยนะครับ ปึ๊บ ตัวนี้สามารถปรับนะครับได้ 2 แบบก็คือแบบแรกก็คือในลักษณะแนวนี้ ครับแนวนี้จะปรับได้ทั้งหมด 180 องศานะครับก็จะมีในเรื่องของตัวล็อกเขาอยู่ ปึ๊บปึ๊บ จะมีกึกของมันอยู่ แบบนี้เลยได้ทั้งหมด 180 องศา แล้วก็สามารถหมุนในเรื่องของตัวโคมไฟตรงนี้นะครับได้ 360 องศาเลยแต่ไม่ใช่แบบรอบทิศทางนะก็คือมันจะมาสุดแค่นี้เห็นไหม ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะหมุนไปอีกด้านนึงก็คือต้องหมุนกลับ แบบนี้เลยนะครับก็คือหมุนได้ 360 องศานั่นแหละในการหมุนของเขาก็จะมีในเรื่องของกึกของเขาอยู่นะครับตัว ล็อกของมันนะครับแก๊บแก๊บแก๊บไปได้เรื่อยๆนะครับแบบนี้เลย ปึ๊บทีนี้มาดูในส่วนของตัวไฟที่เขาให้มานะเป็นไฟ LED ขนาด เล็กแบบนี้เลยนะครับก็ให้มาทั้งหมด 20 ดวงเนาะให้ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 800 ลูเมนแต่ก็มีสวิตช์ปิดเปิดอยู่ทางด้านบนตรงนี้เวลากดก็จะเป็นแบบปุ่มกดเนาะ วันนี้เขาก็จะเป็นยางนุ่มๆนะครับกดปุ๊บ แบบนี้เลยก็จะมีความสว่างทั้งหมด 3 ระดับนะครับให้เรากดไปเรื่อยๆมันก็จะเร่งขึ้นเรื่อยๆเนาะ นี่คือปิด 1 2 3 นะครับก็ให้ความสว่าง 3 ระดับด้วยกัน ซึ่งระยะเวลาการใช้งานนะถ้าเราใช้กับแบตเตอรี่ขนาด 4 แอมป์นะครับก็สามารถเปิดได้นานสูงสุดถึง 10 ชั่วโมงเลยในโหมด low นะคือโหมดไฟอ่อนสุดนั่นเองนะครับก็คือโหมดแรกนี่แหละแล้วก็การใช้งานของเขาตัวนี้มีอีกอย่างหนึ่งตัวปุ่มเปิดสวิตช์ตรงนี้เนาะปกติถ้าเรากดเปิดก็คือต้อง กดปุ่มแดงอยู่แล้วเนาะแล้วกดเปิดไปหรือจะกดปิดก็กดอีกทีหนึ่งแต่ตอนใช้งานนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเก็บตัวไฟฉายหรือว่าต้องการที่จะปิดไฟฉายเราไม่จำเป็นต้องมากดตรงนี้นะตัวของไฟฉายตัวนี้เขาจะมีตัวเซ็นเซอร์ของเขาอยู่นะครับเวลาปิดเข้าไปนะครับสวิตช์ของเขาก็จะปิดให้อัตโนมัติแบบนี้เลยก็สะดวกดีนะครับซึ่งเวลาเราใช้งานเนาะไม่จำเป็นต้องมาคอยกดละก็คือแบบสามารถพับเก็บอย่างนี้ไปได้เลยนะครับตัวไฟของเขาก็จะปิดให้เองอัตโนมัติแบบนี้ ในส่วนของการแขวนนะครับหรือว่าติดตั้งการใช้งานเนาะก็มีทั้งหมด3แบบด้วยกันแบบแรกคือการวางตั้งแบบนี้แหละนะครับที่ใช้งานปกติเนาะวางตั้งกับพื้นแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถเปิด ปึ๊บปึ๊บนะครับให้ความสว่างตามที่เราต้องการได้เลย แบบนี้นะครับหรือจะหมุนกลับไปอย่างนี้ แล้วก็วางตั้งแนวนี้ก็ได้เช่นกันอันนี้ก็ให้ความสว่าง คล้ายๆกันนะครับ นี่คือแบบแรกเนาะแบบที่2นะครับก็คือเขาจะมีในส่วนของตัวตะขอมาให้นั่นเองนะครับก็คือตัวนี้ ก็สามารถหมุนได้รอบทิศทางเลยนะครับ360 องศาแบบนี้ก็เอาไว้แขวนกับชิ้นงานที่เราต้องการที่จะแขวนติดตั้งหรือว่าเอาไว้ส่องไฟทำงานได้เนาะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับแบบสุดท้ายก็จะเป็นแบบแม่เหล็กนั่นเองซึ่งตัวไฟฉายตัวนี้เขาจะมีแถบแม่เหล็กมาให้ทางด้านข้างแบบนี้ก็จะเป็นแถบแม่เหล็ก2ตัวแบบนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวยางเนาะ เป็นวัสดุซอฟต์แบบตัวกันลื่นมาให้ด้วยนะครับเวลาติดมันก็จะได้ไม่ไหลนั่นเองตัวแม่เหล็กของเขาดูดได้แบบแรงมากเลยนะคือติดลงไปอย่างนี้เห็นไหมเกิดว่าผมดึงตรงๆเนี้ยไม่ออกเลยนะต้องแบบบิดอย่างนี้นิดหนึ่ง คือติดได้อยู่แบบสบายๆนะเวลาใช้งานเราก็สามารถกด ปิดได้เนาะปึ๊บ แบบนี้ ครับแล้วก็ให้องศาได้หมดเลย ความสว่างได้แบบนี้ครับในส่วนของแถบแม่เหล็กเนาะใครที่ทำงานพวกช่างไฟงานโครงสร้างงานโลหะต่างๆนะครับ ปุ๊บแบบนี้เลยนอกจากที่เราจะใช้งานสำหรับเอาไว้แขวนหรือว่าติดตั้งต่างๆแล้วเราก็ใช้เป็นไฟฉายแบบถือก็ได้เนาะด้วยที่ขนาดตัวของมันค่อนข้างที่จะเล็กก็สามารถเปิดอย่างเงี้ยถือไปได้เลยนะครับก็สะดวกดีความสว่าง800ลูเมนก็เป็นความสว่างที่ ไม่ได้สว่างจ้าขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นความสว่างที่เพียงพอต่อการใช้งานหรือว่าทำงานได้เลยนะครับ แบบนี้นะ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะสำหรับใครที่ใช้ Power Tool ของ BOSCH อยู่แล้วเนาะและก็มีในส่วนของแบตเตอรี่ BOSCH อยู่แล้วนะครับก็หาไฟฉายไว้ทำงานในพื้นที่ที่แสงเข้าไม่ถึงแสงไม่เพียงพอตัวไฟฉายตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าจะตอบโจทย์เหมือนกันราคาของเขาตอนนี้น่าอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทใครที่สนใจอยู่ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ iTOOLMART ได้เลยหรือว่าจะ add Line สั่งซื้อก็ได้เช่นกันเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ